ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันครับพี่น้อง สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวเด้อหมู่ อย่าสิเพแตกม้างคือน้ำถืกข้าวเหนียว สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกันยามแลงๆครับพี่น้อง หากินตามประสาคนอีสานคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้พามาขุดจิ๊ดโป่มครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปเบิ่งเลยครับ การทำมาหากินวิถีอิสานเฮาเป็นแนวใดครับ ในยุคของข้าวกำลังสิพอได้เกี่ยวแล้วครับ ตอนนี้ทอดรวงออกมาครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสไตล์แล้วก็ผมขุดจิ๊ดโป่มสู่พี่สู่น้องครับ ไปเลยครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้อง มาขุดจิ๊ดโป่มครับพี่น้อง เลิกสุดด้ามเสียมเลยครับ
มาแล้ว
ออกมาแล้ว ใส่ดู
โอ้ ตัวผู้เด้นี่
ใส่ตัวผู้เบิ่งจั่งใด เอ้า ตัวผู้ตัวเมีย
เบิ่งปีกมัน ปีกมันสิกระบุกกระบิก เป็นมะลอกมะแลก หัวโปโป
โฟกัสบ่ได้
หัวโปโป ตัวแม่มันสิปีกเกลี้ยงเกลี้ยง
ขุดแล้วถมไว้เลยครับ
สอง
สองฮูเลยบ่
สองฮู ตัวแม่
ใส่ตัวแม่หลัง
นี่ หลัง
โอ้ หลังเรียบๆครับ
ตัวฮูนี่จักสิตัวเถิกตัวแม่
ฮูนี่สองตัวเด้อครับพี่น้อง ฮูหลอกครับ
มาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าสิเป็นตัวแม่ ตัวเมีย เห็นบ่
หลังเรียบพี่น้อง หลังเรียบ
หลังเกลี้ยง ไข่นำมาจากท้องโป่งๆ หากินตามฤดูกาล นี่ เห็นไหม เห็นไหม
หลังเรียบๆครับพี่น้อง
หางเพิ่นก็
คันแทเจ้าของนะครับ บ่แม่นคันแทคนอื่น <laughs> ขุดแต่นำนาเจ้าของครับ กะถมไว้คือเก่าครับ ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพอได้ มันง่าย คันแทจั่งสิบ่ขาด เบิ่งเด้อครับ ข้าวพี่น้อง
เล่มอยู่พี่น้อง
พอได้กินนำเพิ่นอยู่ครับ เจออีกแล้วครับ นั่งแบบบ่ย่านมดเลยสไตล์นี่
ตัวนี้ตัวผู้
โอ้ตัวนี้ตื่นเนี่ยครับตัวผู้ครับตัวนี้
ตัวผู้เพิ่นสิออกมาฮ้องยามมื้อแลง เพิ่นก็จะอยู่บ่เลิก
นี่ครับของน้อยของมัน เต็มของนี่ก็บ่ค่อยได้พี่น้องเลย
ว้าย
สไตล์แล้วครับ
เข้ามาของ
อ้าวใส่ละ
ลีลาค่ะตัวแม่ตัวบักใหญ่เลย อ้วน
ตัวนี้เป็น หวยจิปุ่มตัวแม่ ครับ ถ้าเป็นตัวเทิร์กมันจะมี ร่องน้อยๆออกมานี่ไว้ถ้าขึ้นมาห้อง แต่ตัวนี้เป็นหูตัวแม่ครับเดี๋ยวผมสิขุดให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผมขุดแล้วครับแต่ว่า ตอนนี้นี่ เห็นตัวมันแล้วเดี๋ยวสิเอาออกมาให้เบิ่งพี่น้อง จูก่อน นี่พี่น้อง วาย เป็นหูตัวเถิกครับ บ่เป็นหูตัวแม่ครับผิดพลาดแห้ง เจออีกแล้วพี่น้อง อีกขวยหนึ่งครับ อาจจะเป็นขวยตัวแม่แท้ละตัวนี้
อ้าวพี่น้อง
เอาพี่น้องเห็นแล้วพี่น้อง นี่หูตัวแม่แท้ครับมัน
โอ้มาเบิ้งมันแนมบ่เห็น
นี่พี่น้อง
อ้วนปันยัง
ตัวแม่ก็สิหลังเกี่ยงๆแน่นี่ครับ
ไข่คักๆเลยเนาะ ตัวนั้น ไปหู้ไหมพี่น้อง
เจอเลยพี่น้อง
ตีน
ตัวถือครับตัวนี้ ถือครับ บ่ค่อยชัดเด้อพี่น้องเด้อ
พี่กายอยู่บ้านเนี่ยมันอันน้ำท่วมเนาะ
นี่ครับ
ท่านเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง น้ำท่วมขี้โปม มาอยู่หม่องเดียวเป็นร้อยๆ ม้วนปัญญา นี่พี่น้อง
ได้แล้ว
ตัวแม่
ตัวเมียกับตัวเถือกอยู่ใกล้กันนะ
นี่ มันคือนึง
อ่ะ
โอ้ตัวเถิกเลย
หูตัวเถือกนี่หูตัวเถือกสิเป็นแนวนี้พี่น้อง
มันสิเป็นว่านออกมาไว้ถ้าห้องมันนะ
นี่ โอ้ กระเด็นใส่ตา
เดี๋ยวพี่น้อง นี่ คือบ่แม่นตัวเถิกค่ะ ตัวเถิก ตัวเถิกตัวเถิก ว้า ดีดเจ็บเถอะเนี่ย หวยบ่ใหญ่เนาะ นี่แม่นบ่นี่เนาะนี่
ครับพี่น้อง ตัวนี้คือตื่นแห้งแท้พี่น้องบางทีล่ะเจอโตแล้ว ขุดลงสองจอกเท่านั้นครับได้แล้วได้แล้วตัวแม่พี่น้องตัวแม่
พี่น้อง
ครับ
เห็นแล้ว บ่เลิกนะแต่ว่าหูค่ะเฮ็ดซับเฮ็ดสอน ตัวแม่พี่น้อง ตัวแม่
ได้ครับพี่น้อง ตัวหนึ่ง ดูลึกๆมันครับ เดี๋ยวจกมาให้เบิ่ง ตัวเถิกครับพี่น้อง สิพามาเบิ่งหู ที่มันเปิดเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเป็นหูเปิด คือว่า มันสิอันตรายตรงที่ว่าบางเทื่อขุดลงไปไปพ้อขี้เข็บก็มีครับ แต่ส่วนมากมันก็บ่ค่อยอยู่ดอกครับพี่น้อง ขี้เข็บลงไปกินมัน ระวังระวังเอาครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งหูนี่เด้อพี่น้องเด้อ หูนี่มีสองตัวครับ ตัวทึกกับตัวแม่อยู่นำกัน คือว่า เพิ่นเข้ามาหูเดียวกันมาผสมพันธุ์กันแหละครับ สิวางไข่ นี่ครับตัวผู้ กัดมือคนครับพี่น้องกัดมือผม โอ้ เดี๋ยวเอาออกมาอีกตัวหนึ่ง เวลาจับกะระวังระวังเอาเด้อครับพี่น้อง นี่สองตัวพี่น้อง เห็นบ่ ตัวทึกกับตัวแม่ ตัวทึกสิหลังลาย ตัวแม่สิหลังเรียบครับ ตัวนี้ตัวแม่ ตัวนี้ตัวทึก นี่ครับพี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้อง หนึ่งตัว มา นี่ เอ้ย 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 คุบครับ ตัวทึกครับพี่น้อง ชัดเจน หลังลายๆครับ เจออีกแล้วพี่น้อง นี่ ลงไปแล้ว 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 นี่ครับ ตัวผู้คือเก่าพี่น้อง
แสดงคือบ่ออกมา โอ้ย ตัวเถิกพี่น้อง งามปานนี้ โอ้ นี่ตื้น นี่พี่น้อง
พี่น้อง
ฮูนี่ตื้นจ้ะ ฮูตัวแม่
ตัวแม่
แล้วแต่ฮูตัวแม่บางฮูก็ อู้ย สุดเสียม
เจออีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้ฮูหนึ่งนี่ เหนือฮูเทิงๆเลยพี่น้องเด้อ บ่ฮู้ว่าแม่นฮูแปวหรือฮูหยัง เดี๋ยวตัวนี้ออกมาก่อน นี่พี่น้อง ตัวเถิกอีกแล้วครับ เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว
อุ้ย สองตัวพี่น้อง ฮูนี่
สองตัว
นี่ตัวผู้ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งด้วย ฮูเดียว ฮูเดียวสองตัว เอายากแท้ นี่ตัวแม่เพิ่นขาหลุดละ เห็นบ่ สองตัวพี่น้อง หมานหมาน เบิดละบ่
ได้แล้วพี่น้อง
ชุบ
ผมขุดยังบ่ทันได้อยู่ อันนั้นเป็นได้ออกมาอีกแล้ว ตัวเมีย
นี่ตัวเมีย งาม เอากระจอกลง สับคอเลย ตัวผู้ กระจอกมาห้องเนาะ
ผมเจออีกแล้วครับ หนึ่งตัว นี่ น่ะ เนาะ
กระจอกเสียมลง
นี่ไงพี่น้อง ขุดสองเทื่อเท่านั้นเด้พี่น้อง
นี่ ให้ละของ
ปูน
มันก็ขวดยอกยอกลง ตัวเถิกเพิ่น นี่กล้วยหนึ่ง ว่ามันจะแม่นหูนะ คือบ่เห็น มันเสมือนว่า ดากขาดหรอก นี่ ตัวเถิกใหญ่ๆเลยพี่น้อง ซับแงะดากเพิ่นน้อยหนึ่ง ถือดากเพิ่นน้อยหนึ่ง